ยางใน rate ราคาเท่านี้คุณภาพเท่านี้ผมว่ามันโอเคครับ
โอเค
เขาตอบโจทย์หนึ่งราคาไม่แพงนะครับสองคุณภาพค่อนข้าง cover ต่อราคา พอได้ลองมาใช้จริงก็โอเคประทับใจอยู่โซเชียลร้อนแรงขนาดนี้กระแสแรงอย่างนี้อยู่ได้ยังไงอยู่ไหวเหรออย่างนี้ต้องโดนต้องโดนครับผมยังโดนเลย
ต้องโดนต้องจัด สวัสดีค่ะ พบกับรายการ CST Talk นะคะ กับดิฉันอายค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเราจะมา talk เกี่ยวกับอะไรนะคะ และ talk กับใครตามไปพบกับเขากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่แล้ววันนี้ค่ะ แขกรับเชิญในรายการของเรานะคะ อยู่กับพี่ซัมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราให้พี่ซัมแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับชื่อซัมครับธนบดีโชติช่วงครับเป็นเจ้าของร้าน Boon Sport ครับใช้รถ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส อยู่ครับ
เดี๋ยวอนุญาตถามเนาะว่าก่อนที่จะมาใช้นะคะ รู้จักกับยาง CST ได้ยังไง
ครับที่รู้จักกับยาง CST กระแสมันแรงครับกระแสในโซเชียลมีเดียมันแรงมากเห็นใครเต้นอยู่ในโซเชียลมีเดียไม่รู้ CST ผมเห็นอยู่ผมว่าเอ้ยยางอะไรวะแบบ
อ๋อติดใจที่คนเต้นเลยเนาะ
ติดใจคนเต้นเลยความพึงพอใจมาก่อนความถูกใจมาทีหลัง <laughs> ที่เห็นเนี่ยคือเอ๊ะได้ยินชื่อแบรนด์ CST มาพอสมควรแล้วครับมันมีมาสักพักแล้วแต่ว่าพอมาเห็นในโซเชียลมีเดียกระแสมันมีมาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
พอได้ลองมาใช้จริงก็โอเคประทับใจอยู่ถ้าเกิดว่ายางใน rate ราคาเท่านี้คุณภาพเท่านี้ผมว่ามันโอเคครับ
โอเคเลย
ราคาจับต้องได้ราคาไม่แรงครับ
แล้วหลังจากได้ใช้แล้วเป็นยังไงคะ สมรรถนะการเข้าโค้งหรือว่าการลิ้นน้ำเวลาที่เราลุยการใช้งานทั่วไป
สมรรถนะการเข้าโค้งผมว่าถือว่าสมราคาครับสมตามราคาว่าข้อดีของเขาเนี่ยใน rate ราคาเท่านี้เขาตอบโจทย์หนึ่งราคาไม่แพงนะครับสองคุณภาพค่อนข้าง cover ต่อราคาใน rate เท่านี้นะครับถ้าที่ลองใช้อยู่ก็ประทับใจปั่นดินมันมาก
อืม
<laughs> ต้องบอกกันขับขี่ทั่วไปแล้วก็มีปั่นดินถ่ายรูปมากส่วนมากจะเน้นจัดฉากปั่นดินมากกว่า <laughs> ก็ถือว่าโอเคทำได้ดีครับ
ในเรื่องของคุณภาพกับราคาความรู้สึกของพี่รู้สึกว่ายังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึกว่าจริงๆพอได้ยินชื่อแบรนด์ CST ทีแรกรู้สึกว่ามันเป็นยางไต้หวันเป็นยางจีนแล้ว
ค่ะ
มันจะเป็นยังไงวะเอ๊ยยางไต้หวันยางจีนมันจะดีไหมโอเคพอมาเห็นราคาก็ลองลองตัดสินใจลองมาใช้ดูเอ๊ะมันดีเกินราคานะใน rate ราคาเท่านี้ดีเกินใช่ใช่ใช่ถือว่าโอเคครับประทับใจอยู่
ค่ะ ค่ะเมื่อเทียบกับราคาเท่านี้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ อยากจะฝากอะไรไหมคะกับท่านที่กำลังตัดสินใจเนาะตัดสินใจว่าจะซื้อยางกับ
สนใจเนาะ
CST
ครับโซเชียลร้อนแรงขนาดนี้กระแสแรงอย่างนี้อยู่ได้ยังไงอยู่ไหวเหรอต้องโดนอย่างนี้ต้องโดนต้องโดนครับผมยังโดนเลย
ต้องโดนต้องจัด งั้นวันนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณกับพี่ซัมมาก
ครับ
อยากจะฝากช่องหรือว่าฝากอะไร
ครับขอฝากร้าน Boon Sport ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับซ่อมมอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม เป็นหลักครับ service มอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ครับ
และถ้านึกถึงยางต้องอะไรคะ
ยางต้องนี่ครับตามหมวกเลย CST ครับใส่หมวกแล้วไม่นึกถึงได้ยังไง
ซี เอสทีเลย ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ